ห้า โรงพยาบาลที่ดีที่สุดในกรุงเทพ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจัยสำคัญที่ทำให้โรงพยาบาลของไทยได้รับการยอมรับ ได้แก่ราคาที่เหมาะสมการให้บริการมีคุณภาพมาตรฐานระดับนานาชาติ มีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยอัตราการรักษาที่ประสบความสำเร็จสูงกว่าโรงพยาบาลรัฐ เรามาลองดู ห้า อันดับโรงพยาบาลที่ดีสุดในกรุงเทพปี สองพันยี่สิบ ไปพร้อมกันยอดเยี่ยมมาก โรงพยาบาลอันดับ ห้า โรงพยาบาลกรุงเทพ โรงพยาบาลอันดับ สี่ โรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลอันดับ สาม โรงพยาบาลสมิติเวช โรงพยาบาลอันดับ สอง โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลอันดับ หนึ่ง โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ แต่ละโรงพยาบาลก็มีราคา จุดเด่นและบริการที่แตกต่างกันแต่ไม่ว่าจะเป็นอันดับที่เท่าไหร่ ให้ดีที่สุดก็ควรดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังด้วยความปรารถนาดี